เนี่ยพวกมึงจัดกันให้เต็มที่เลยนะเว้ย กูเลี้ยงเอง
อุ้ยไม่ต้องร้านเพิ่งเปิด เจ๊ง
โอ้โหจะให้ร้านกูรีบเจ๊งไปไหนฮะ รุ่นน้องมหาลัยเนี่ยมาเยี่ยมทั้งทีกูจะต้องเลี้ยงสิวะถ้าเกิดว่าร้านเจ๊งเนี่ยก็ให้มันเจ๊งไปเลย
เฮ้ย ป๋า
อ๋อ
ขอบคุณครับ
เออพวกมึงก็เต็มที่นะเว้ยเดี๋ยวคนเงียบๆกว่านี้แล้วเนี่ยกูมา
โอเค
โชคดี
อืม อืม แพงชั่ว ดีกว่าไวน์แพงตั้งเยอะ
หมายถึงว่า พี่ชายอนันต์น่ะเหรอ
อืม เราไม่เข้าใจเลยนะว่าทำไมพี่หมิวถึงชอบผู้ชายแบบนั้นอะ
พี่หมิวก็คงไม่เข้าใจมิวเหมือนกันนะ ว่าทำไมมาชอบผู้ชายแบบเราอะ
เข้าใจดิ เพราะว่าเธอหล่อไง อืมเอาจริงป่ะ เวลาเราอะ ฟังสองคนนั้นโมเรื่องงานแต่งทีไรนะเราโคตรเบื่อเลย ชอบอวดเรื่องแบบแหวนราคาเป็นล้านๆชุดเป็นแสนๆอะไรอย่างเงี้ย เราว่ามันไม่ใช่พอยต์ของงานแต่งอะ ถ้าเราแต่งงานกันนะ เราว่าเราจะจัดงานเล็กๆแล้วก็ชวนแต่คนสนิทก็พอเนาะ เอ้ยแต่ ไม่ได้หมายความว่าจะแต่งเร็วนี้ซะหน่อย แล้วก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
แต่ถ้าเทียบอะ บ้านมิวกับบ้านเรามันต่างกันมากเลยนะ
ไม่เห็นเกี่ยวกันเลย โอเคเราเกิดแล้วเราก็โตมากับพวกเขาแต่ไม่ได้แปลว่าเราเป็นแบบนั้นปะ
อ้าวว่าไงจ๊ะกลับมาแล้วจ้าหน่องบ่าวหน่องสาวเป็นไงเครื่องดื่มสูตรร้านพี่สดชื่นไหมจ๊ะ เฮ้ย นี่กูมาขัดจังหวะอะไรปะวะ
เปล่าอ่ะ เออเดี๋ยว มิวกลับละ
เอ้า
พี่ฝากแมวด้วย เดี๋ยวเรากลับเอง
เฮ้ยมิวโอเคปะเนี่ย
เออเราโอเคเราแค่ เหนื่อยๆอ่ะแล้วก็ร้อนด้วย เจอกัน
เวลาได้พาฉันย้อนไปวันนั้น